Civic FB ชุดแต่งรอบคัน วิ่งรอบโลกนะบางคนสงสัยว่าเฮ้ยอะไรวะรถวิ่งรอบโลกนะวันนี้ไอเสียมจะมาเล่าให้ฟังครับนะรถคันนี้มีตำหนิตำหนิมันคืออย่างครับไอจะบอกตำหนิก็คือนะเลขไมล์วิ่งมา 200,000 บางคนถามว่าโอ้โหพี่รถมือสองวิ่ง 200,000นะวิ่งอะไรมาได้วิ่งรอบโลกหรือเปล่าพี่ ผมจะกล้าซื้อเหรอรถมือสองซื้อมือหนึ่งดีกว่านะอันนั้นก็ไม่เป็นไรครับพี่น้องนะผมขายรถยนต์มือสองผมย่อมบอกตำหนิ ของรถก่อนนะเพราะว่าผมขายแล้วผมสบายใจไง ผมก็เลยต้องบอกตำหนิก่อน ถามว่าราคามันคุ้มค่ากับรถมือหนึ่งเสมอ ถ้าคุณดูที่ราคานะ ราคาย่อมถูกกว่ารถมือหนึ่งไม่ใช่ว่าโอ้โหรถวิ่ง200,000ขายแพงกว่ามือหนึ่งอันมันเป็นไปไม่ได้รถมือสองมันก็ขายไม่ได้อยู่แล้ว แต่ที่ผมขายได้คือรถวิ่ง200,000แต่ผมขายถูกและเครื่องดีและคุ้มค่า ผมถึงขายได้ วันนี้เดี๋ยวไอ้เสียมจะมาเล่าให้ฟัง นะ Honda Civic คันนี้ปี 2014 เลขไมล์ 200,000 ตำหนิของมันไม่ได้ตำหนิที่เฉี่ยว ไม่ได้ตำหนิที่ชน ไม่ได้ตำหนิที่คว่ำ นะมันตำหนิที่ผ่านการใช้งานมาเยอะตำหนิที่เลขไมล์ 200,000 เลขไมล์ 200,000 บางคนก็จะกลัวว่าไอ้เครื่องมันมีปัญหาหรือเปล่า เครื่องมันพังหรือเปล่า ถามว่ารถทุกวันนี้ นะ ถ้ารถมันจะพังแม่ง วิ่งมา 5,000 โลก็พัง วิ่งมา 10,000 โลก็พัง ถ้ามึงไม่ดูแลรักษารถ นะรถวิ่งไม่น้อยวิ่งหมื่นสองหมื่นไอ้เสียมือหนึ่งเห็นรถหลายรุ่นมาก วิ่งหมื่นสองหมื่นสามหมื่นเครื่องก็พัง นะเพราะว่าคุณคนใช้มันไม่ดูแลรถนะวิ่งเท่าไหร่ก็พัง อันนี้จำไว้ นะรถที่ไม่เยอะ ไม่ได้หมายว่าเครื่องจะไม่ดีเสมอไป ถ้าเราดูแลรักษาดี ดูแลตามระยะนะเรารักษาดูแลมันดี มันก็จะเครื่องดี แต่ถ้าคุณวิ่ง 20,000 30,000 โล อันนั้นก็พังได้ถ้าคุณไม่ดูแลรักษารถนะมาเดี๋ยวพาเบิ้งรอบคันกันเลย เดี๋ยวจะได้เบ้าไปนั่ นะตอนนี้จัดโปรโมชั่นฟรีดาวน์กับค่างวดผ่อนแค่ 5,900 บาท ถามว่าโอ้โหพี่วิ่ง 200,000 มันจะขายได้ยังไงรถมือสอง นะแล้วยิ่ง Honda Civic ชุดแต่งรอบคันขนาดนี้นะเวลาพี่ไอเสียมไปซื้อรถนะ บางพี่ก็อยู่ในหลายวงการนะไปลานประมูลบ้าง เวลาซื้อมือสองก็เข้าลานประมูลบ้าง เข้าซื้อรถบ้านบ้างนะเจอเพื่อนก็เพื่อนก็จะบอกว่าเออ เฮ้ยรถสวยรถเดิมมากนะบางคนอันนี้ไม่ได้พาดพิงที่อื่นบางคนก็นะ เอาซื้อไปไปกลับไม้บ้าง ไปจากไม้200,000ไปปรับเหลือ20,000บ้างนะก็ทำไปพี่น้อง ถามว่านะเพื่อนมีเพื่อนๆถามว่าเอ๊ะทำไม รถสวยขนาดนี้ทำไมกล้าพูดกล้ารีวิวทำไมไม่แบบปรับไม้ขาย เอามาพูดแบบนี้มันจะขายได้ไง มันก็เสียราคารถหมดเลยดินะถามว่าทำไมถึงกล้าพูดกล้าขายเพราะว่าพี่ไม่ได้ขายแพง รถมีตำหนิก็คือบอกตำหนินะไม่ใช่ว่ารถ วิ่ง200,000มึงไปปรับเหลือ20,000แล้วมึงไปขายราคาเกรด A แล้วไปบอกลูกค้าไม่20,000อันนั้นพี่ว่าถือว่าไม่โอเคกับผู้บริโภคนะขนาดตัวเองมึงยังหลอกแล้วมึงก็ไปหลอกลูกค้าอีกนะแล้วมันจะไปยั่งยืนได้ยังไงครับพี่น้องนะการขายนะการขายที่หลอกลวงนี่ไม่ยั่งยืนนะพี่ขายไม่200,000พี่ก็บอกว่า200,000นะคนซื้อรับได้รับได้เอาไปถามว่านะควรที่จะ ปรับการปรับไมค์คือจะเลิกออกจากวงการมือสองเลยแล้วนะไมค์มันวิ่งเยอะก็จริงแต่เราควรที่จะดูแลรถลูกค้าให้ดี นะเราต้องบอกลูกค้าเครื่องมันไม่มีปัญหานะไมค์เยอะก็จริงแต่เราดูแลลูกค้าดีเรามีการรับประกันนะว่าเอาส่วนนี้มาช่วยลูกค้าดีกว่าไปกอไม้ไปปรับไม้ไปย้อมแมวแล้วลูกค้าขายให้ลูกค้าไปซื้อราคาที่แบบแพงๆไปหลอกว่าไม่หมื่นโล20,000โลซึ่งความจริงเรารู้อยู่แล้วอ่ะเราไปปรับไมค์เข้ามาจาก200,000เหลือหมื่น20,000โลเพื่อไปอัปเกรดราคาของรถเพื่อจะได้กำไรเยอะๆพี่ว่ามันไม่ค่อยโอเคกับผู้บริโภคนะก็มีเพื่อนหลายๆคนถามว่า พี่เสมทำไมไปพูดไปรีวิวรถอย่างนั้นล่ะรถพี่สวยขนาดนี้ชุดแต่งก็รอบคันรถเดิมสวยทำไมไม่ไปปรับนั่นปรับนี่ปรับนี่ถามว่าพวกเนี้ย มันขายเพื่อขายได้ไม่ยั่งยืนหรอกพี่น้องมันขายได้แค่คันสองคันนะแล้วขายแล้วมันก็เลิกขายนะพี่นะขายไม่เยอะพี่ขายได้ตลอดไงถึงรถพี่จะมีตำหนิพี่ก็ขายได้ไงนะถามว่าพี่ขายไปแล้วพี่สบายใจพี่ไม่ได้แบบขายไปแล้วมันทุกข์ใจไอ้พวกนั้นมันขายแล้วมันทุกข์ใจนะถ้าคุณไปทำอะไรแบบเนี้ยถามว่ากำไรมันได้เยอะจริงแต่ถามว่าออกไปแล้วมึงไม่สบายใจนอนมาหลับเอาง่ายๆไอ้เป็นคนนอนมาหลับนะ
เป็นอย่างกินกาแฟ
<laughs> กินกาแฟหลาย <laughs> บัวแมนแล้วขายด้วยความสบายใจถ้ามีการ
นอนมารับนี่ อ๋อ
ทำให้เขาไปกอไม้อะแล้วถ้ามึงไปปรับไม้ไปกอไม้อะ ถึงมึงจะได้กำไรเยอะมึงรวยไปอ่ะมึงตายหาไปมึงสบายใจไหมไม่สบายใจหรอกถามว่า รถไม่200,000กูก็จะขาย200,000อ่ะมีพวกเยอะแยะเลยนะไอ้เสียมปรับไม้เลยไอ้เสียมกอไม้เลยเห็นเพื่อนทำเห็นนี่ก็ทำกูไม่ทำอ่ะกูจะขายอย่างเงี้ยกูขายแล้วกูสบายใจนะเพราะว่าคนซื้อก็สบายใจไม่ใช่ออกไปแล้วด่าโคตรพ่อโคตรแม่ตามหลังพอรถไปเข้าศูนย์เลขไม้200,000ก็จะเป็นซะอย่างนั้นพี่น้องอันนี้ฝากด้วยไอ้พวกที่กอไม้ระวังเดี๋ยวมึงโดนสักวันหนึ่งนะอันนี้ฝากด้วยมึงไม่ต้องมาบอกกูให้ไปปรับมึงไปปรับนี่มึงไปบอกตัวเอง save ตัวเองให้ดีแล้วกันนะอ้าวเบิ่งเลย
ที่พี่ไม่ปรับนี่พี่หาคนปรับไม่ได้ใช่ไหม
<laughs> บอแมน <laughs> โอ้ยบักมือกล้องนี่ก็ยั่วจังเลยอ่ะเดี๋ยวว่าเมื่อกี้ได้ปรับเลขมาเบิ่งดู
เราต้องปิดประตูก่อนครับ
เอาปิดประตูเหรอ
ปิดประตูก่อน
อ่ะแล้วมึงจะเห็นยังไงไม้ 200,000
เอา ปิดประตูก็เปิดกระจกลงที่ไหนครับ
โอเค
โอ้ย
ไม้200,000ไหนวะเลขไม้
อันนั้น E แล้ว B ได้นะครับ
210,000 โล นะขายดิขายเพื่อความสบายใจ เลขไมล์แม่งบางคันแม่งวิ่งเป็นล้านถ้าเราดูแลรักษารถดีแม่งเครื่องก็ไม่พังหรอก ไอ้พวกไมล์หมื่น 20,000 30,000นะซื้อรถทีเดียวกูนี่แหละลานประมูล นะรถบริษัทเดียวกันวิ่ง200,000เหมือนกัน ไปปรับเหลือ 20,000นะแล้วไปอัปเกรดราคาขึ้น นะขายแพงกว่า 40,000 50,000ขอให้เจริญนะไม่ต้องบอกไม่ต้องมาบอกกูให้ไปปรุงไปปรับนะมึงไม่ต้องมาบอกในทางที่ไม่ดีอ่ะพี่ไปพูดยังไงพี่ไปพูดไม่200,000แล้วจะขายได้ไงขายไม่ได้กูก็จะจอดอยู่นี่แหละ
บ่ได้ทุก
กูไม่ได้ทุกข์ขายไม่ได้กูก็จะจอดนะหนีฝากด้วยเดี๋ยวพูดแรงไม่ได้เดี๋ยวมันเสียเพื่อนอีกนะ
บ่เอาผู้ใดเลยเนาะเจ้าก็ได้
เดี๋ยวบอกไปมา
บ่ให้ไปร้านเดียวกันแล้วนะ
เข้าร้านประมูลเลยกันไม่ได้หยอกหยอกนะ ถามว่าเต็นท์รถยนต์มือสองทุกวันเนี่ยพี่น้อง นะเต็นท์รถยนต์มือสองทุกวันเนี่ยบางที่ พี่ไม่ได้พูดนะว่า มันเลวร้ายเสมอไป ถามว่าลูกค้าควรที่จะได้รับรู้ลูกค้าควรที่จะได้ รู้พวกเนี้ยคือแบบว่า มึงมันไม่สมควรพวกเนี้ยที่แบบยืนอยู่ได้ในวงการอ่ะที่ว่ามันไม่ค่อยโอเคผู้บริโภคนะ ถามว่า มันเอาเปรียบผู้บริโภคเกินไปอ่ะอย่างเงี้ยนะไม่200,000พี่จะอัปเกรดราคาขายเป็นรถเกรด A ก็ได้แต่พี่ไม่ทำไงเพื่อจะกำไรเยอะถามว่าไม่ทำเพราะอะไรมันไม่สบายใจเราขายด้วยความซื่อสัตย์จริงใจดีกว่านะอะไรนะ เขาเรียกว่าซื่อกินไม่หมดคดกินไม่นาน
อ่า
นะเราบอกความจริงไปเลยแล้วถ้ามึงไปปรับไม่หมื่น 20,000แล้วลูกค้าออกไปนะเราที่แทนที่จะเน้นความปลอดภัยเน้นความสบายใจลูกค้าบางทีโอ้ยลูกค้าเห็นไม่หมื่น 20,000ว่าเฮ้ยสายพานก็ไม่ต้องเปลี่ยนหรอกมั้งอันนั้นนี่ก็ไม่ต้องเปลี่ยนหรอกมั้งอันนั้นก็ไม่ต้องเปลี่ยนหรอกมั้งรถยังวิ่งน้อยอยู่นะที่ไหนได้รถมันปรับใหม่มาแทนที่ลูกค้าจะได้โอ้จะได้รู้ว่าตัวนี้ควรที่จะเปลี่ยนสายพานควรที่จะเปลี่ยนคอมเอประมาณ100,000โลควรที่จะทำนั่นประมาณเปลี่ยนยางควรที่จะทำนั่นทำนี่เขาจะได้รู้เขาจะได้ปลอดภัยในชีวิตของตัวเองในการใช้รถเขาได้เปลี่ยนนั่นเปลี่ยนนี่ไม่ใช่มึงไปปรับนั่นปรับนี่นะแล้วก็มาบอกว่าไม่น้อยนะอันนี้ลูกค้าก็จะไม่ปลอดภัยกับชีวิตตัวเองด้วยนะอันนี้ฝากไว้ด้วยนะอ่ะมาลองเครื่องดู เดี๋ยวพามาดูเลขไมล์อยู่200,000นะ กูบอกแล้วก็ยุ่งยากอีกกู ไงวงการแล้วมือสองกูจะย่างหาหมูกูได้อีก <laughs> หายไหม เลขไมล์200,000น่ะถ้าเราดูแลรถเครื่องมันดีถ้าดูแลเข้าศูนย์ตลอดถามหน่อยดิ ทำไมมันจะไม่ดีนี่อ่ะเครื่องรถมือหนึ่งอ่ะเครื่องรถ ใหม่เหมือนมือหนึ่งเลยเนี่ยเอา ไม่สั่นไม่อะไรดูดิเครื่องยังขาวจั๊วอยู่เลย ถามว่าบาง รถบางคัน 40,000 50,000 โลเครื่องยังไม่ดีเท่าคันนี้เลยนะ เครื่องยังไม่ดีเท่าคันนี้เลยเพราะอะไรเพราะมันอยู่ที่การดูแลรักษารถด้วย ถามว่ารถไม่น้อย แน่นอนย่อมดี กว่ารถไมล์เยอะแน่นอน แต่ถามว่าอีกส่วนหนึ่งอีกองค์ประกอบหนึ่งต้องดูที่การใช้งาน ต้องดูที่การดูแลของคนขับด้วย อันนี้ฝากไว้ด้วยนะมาขายรถละพี่น้องนะเดี๋ยวจะหาหมูหาพวกไม่ค่อยได้ช่วงนี้ <laughs> อ่ะ Honda Civic โฉม 2014 นะชุดแต่งรอบคันฟรีดาวน์นะรถมีตำหนิคือเลขไมล์200,000 ถ้าใครไม่ซีเรียสนะ กับราคาถูกๆ จัดโปรโมชั่นฟรีดาวน์ปีแรกแค่ผ่อนก็5,900หลังจากนั้นผ่อน9,000 ออกรถ0 บาทนะวิธีการจอง add ไลน์ที่หน้า TikTok Facebook หรือ YouTube นะส่งบัตรประชาชนเบอร์โทรที่อยู่เข้ามา เดี๋ยวไอเดี๋ยวเรื่องให้ นึกถึงรถยนต์มือสอง นึกถึงไอ้เสมรถซิ่ง จะขายรถซิ่ง ขายรถบ้าน บริการซื้อขายแลกเปลี่ยนเทิร์นครบวงจร นึกถึงไอ้ครับ เดี๋ยวไอ้จัดให้ช่วยทุกคัน ดันทุกเคสส่งฟรีฮอดหน้าบ้านครับพี่น้องนะแล้วไม่ต้องห่วงไอ้นะว่าเออพูดอย่างนี้แล้วจะขายได้ไหมไม่ต้องห่วง ขายไม่ได้เดี๋ยวจอดไว้นี่หรอกคันนี้นะอย่างน้อยก็สบายใจ <laughs> ขายไม่ได้จอดไว้นี่นะโอเคนะแล้วดูว่าไม่เกิน3 วันเดี๋ยวไปคันนี้นะเพราะเรานะโปรโมชั่นดี เครื่องดี การรับประกันดี แล้วราคาเราไม่ได้อัพที่เกรด A ด้วยนะเราขายตามเกรดตามสภาพนะอ้าวแชร์ไปวัยรุ่นออกรถ0 บาท ไอ้เสมรถซิ่ง จัดให้แก้ว